สวัสดีค่ะวันนี้นะมาเจอกันในเกม Storage Hunter Simulator นะคะ วันนี้มาเจอกันในวันพฤหัสในเกมนะคะ คือตอนแรกนะคะ ตั้งใจว่าจะพาทุกคนอะไปเดินทัวร์ในเมืองใช่ไหมเพื่อต้อนรับระบบใหม่ของเกมนะคะ ที่เพิ่มมาใหม่ กลายว่า เซฟทับนะคะ เซฟทับไปแล้วก็ ทำให้กู้เซฟ ก่อนหน้านี้ไม่ได้นะคะ ก็เลยต้อง มาเล่นในส่วนของวันพฤหัสนะคะ <laughs> ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ ไม่เป็นไรนะคะ ตอนนี้นะคะระบบเกมได้เพิ่มในส่วนของ การแต่งตัวนะคะเข้ามาใหม่นะ หลังจากที่เรานะคะทำการอิจฉา NPC มาเนิ่นนานนะคะ เอ๊ะทำไมเราไม่มีแต่งตัวบ้างเราก็อยากแต่งตัวบ้างใช่ไหมคะ ทางผู้พัฒนานะคะได้เพิ่มระบบมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ เรากด use กันเลยนะ นี่นะคะเราจะสามารถ ปรับเปลี่ยน ใบหน้านะคะ โทนของสีผิวนะ สีตา ผมนะคะ แล้วก็สีผมได้ด้วยนะ เรามาดูกันที่ ใบหน้าแรกกันก่อนนะคะ ก็จะเป็นใบหน้าทรงยาวๆนะคะแล้วอันนี้ก็จะเป็นใบหน้าทรงออกเหลี่ยมนิดนึงนะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะกลมกลมๆหน่อยๆนะคะ ก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ ว่าใครอยากได้ ทรงใบหน้าแบบไหนนะ อันนี้นะคะขอเลือกไปก่อนที่ตัวเลือกที่4นะคะ ส่วนสีผิว อันนี้ออกเหมือนผิวขาวเหลืองนะคะ อันนี้จะเป็นโทนเข้มนิดนึง อันนี้ก็จริงๆแล้วเนี่ยสีผิวอยากให้ขาวขาวขาวก็คือขาวขาวโทนขาวเลยนิดนึงนะ เพราะรู้สึกว่าจะไม่ค่อยจะขาว สว่างนะคะ สักเท่าไหร่นะ ก็ประมาณนี้นะคะ ชอบแบบไหนสามารถเลือกได้เลยนะ งั้นก็เลือกเอาแบบที่3นะคะ ดู โทนเข้มๆขาวๆนิดนึง อันนี้จะเป็นสีตานะคะ สีน้ำตาลนะ สีเขียว สีน้ำเงิน สี แดง สีเทานะคะ สีม่วงแล้วก็สีชมพูนะ ในส่วนที่เป็นสีอ่อนนะคะ อาจจะมองเห็นค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ นี่นะคะก็จะดูแบบกลืนๆไปกับลูกตาดำนะ ที่แตกต่างนิดนึงก็คือจะเป็นสีเขียว สีแดง แล้วก็น่าจะเป็นสีม่วงนะคะ ที่เห็นสีได้ชัดที่สุดนะ เดี๋ยวเราลองเอาเป็นสีชมพูอันดีกว่านะคะ มาดูกันที่ทรงผมนะคะ เขาให้ทรงผมมาถึง 15 แบบนะคะ เดี๋ยวเราจะไล่กันไปนะคะ ดูทีละทรงเลยนะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ อันนี้เป็นทรงแรกนะคะ ที่เราเปิดเกมเข้ามาเนี่ย เขาก็จะปรับให้เราเป็นทรงผมนี้เลยนะ อันนี้เป็นทรงแรกนะคะ นี่ ทรงนี้ก็จะเหมือน จะบอกว่าไฮไลท์ก็ไม่เชิงนะ เหมือนผมจะแตกปลายนะคะ อาจจะแตกปลายและแตกโคนหรือเปล่า ประมาณนี้นะ หรือเป็นไฮไลท์ก็ไม่แน่ใจนะคะ อันนี้ก็ทรงแรกผ่านไปนะ ทรงที่สองนะคะ ก็จะเป็นผมสั้นนะ แล้วก็มวยผมนะคะ มัดตรงจุกแล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันที่เป็นขาวๆตรงนี้นะคะ คือน่าจะเป็นส่วนของหนังศีรษะเรานะคะ แต่พอเห็นชัด แล้วผมตรงนี้น้อยเนี่ย <laughs> ดูเหมือนเราไม่ค่อยมีผมนะคะ แล้วก็อันนี้นะ ทุกทรงนะคะ จะเห็นแบบนี้หมดนะ ขาวๆ ไม่แน่ใจว่าทางผู้พัฒนาไม่ได้ปรับหรือว่ายังไงนะคะ หรือตั้งใจให้เป็นแบบนี้ไม่แน่ใจนะคะ อ่ะ ไม่เป็นไรนะ เรามาดูทรงผมที่3กันนะคะ นี่ก็จะทำให้หน้านะคะ ดูกลมๆนะ ดูเด็กนะคะ มีหน้าม้าแล้วก็ด้านข้างนะ ส่วนด้านหลังก็จะมีมัดตรงนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ผมก็จะออกแตกปลายนิดๆนะ แตกปลายนิดๆ ทรงที่4เป็นทรงมัดนะคะ แบบผมม้าแบบผูกหางม้านะ นี่ก็โชว์หน้าเต็มๆนะคะ อันนี้ โอ้ อันนี้ไม่มีสีแบบตรงขาวๆนะ ทรงนี้รอดนะคะ แต่ทรงนี้ก็รอดนะ แสดงว่าเป็นบางทรงนะคะ ที่เห็นนะ อันนี้ก็จะมีหน้ามานะคะ ทัดหูผมยาวประมาณประบ่านะคะ ทรงที่6มวยนี่ค่ะ <laughs> จะมัดนะคะ มัดเกะสองข้างแล้วเรียกอะไรนะ ม้วนผม <laughs> มวยผม ม้วนผม กลมๆนะคะ เป็นซาลาเปาสองข้างนะ นี่นะคะ ก็จะเห็นขาวๆนิดนึงนะคะ ก็ยังเห็นขาวๆตรงนี้อยู่นะ อันนี้ก็น่ารักนะคะ น่ารักดี ทรงที่7นะคะ รวบเป็นแกะสองข้างนะคะ ถักเปีย ใครชอบก็จัดได้นะ ทรงที่8นะคะ ก็มีผมหน้ามาแล้วก็เป็นผมสั้นๆนะคะ แล้วก็มัดนะ ประมาณนี้ ทรงที่9นะคะ ทรงเนี้ยน่ารักนะ แล้วก็ผมก็คือดูสุขภาพดีด้วยนะคะ แต่ก็จะเห็นเนี่ยขาวๆนะ ขาวๆนะคะ อันเนี้ยยิ่งชัดเลยนะ ถ้ายิ่งเป็นผมสีเข้มนะคะ เหมือนผมน้อยอะ่ะ <laughs> นี่นะ ถ้าเกิดว่าใช้สียิ่งโทนสว่าง หรือว่าไม่เชิงสว่างมากนะคะ โทนเข้มอะโทนเข้ม เข้มเข้มอย่างดำอย่างเงี้ยค่ะ ชัดนะ ว่าไม่มีผม <laughs> นี่นะคะ จะรอดก็จะเป็นสีขาวไปเลย หรือไม่ก็ทองทองนิดนึงนะ จะช่วยกลบได้นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้จะเห็นชัดเลยนะ อันนี้นะคะ เห็นชัดเลย แต่ทรงเนี้ยน่ารักเหมือนกันนะ ทรงที่11นะคะ เป็นแบบดัดนะคะ ดัดตรงปลายนะ สวยนะคะ ผมแบบเรียบรื่นใครชอบแบบหน้าม้าน้อยๆนะคะ เลือกได้ โอ้อันนี้ก็ดัดลอนด้านหน้านะคะ เป็นผมผูกโบนี่นะคะ <laughs> เป็นสีขาวๆนะ เนี่ยค่ะ มันจะดูผมเหมือนน้อยๆนะทางผู้พัฒนาเกมอยากให้เพิ่ม <laughs> เส้นผมให้หน่อยนะคะ ทรงที่13อันนี้เหมือนทรงนาตาชานะคะ นี่ แล้วถ้าเกิดย้อมผมสีนี้ด้วย เหมือนไหม เหมือนเนาะ นี่นะคะ โอ้ เหมือนมาก เหมือนมาก ทรงที่14เหมือนกับทรงที่แล้วนะคะ แต่ยาวมาหน่อย อันเนี้ยนะคะ ก็จะเห็นชัดเลยแต่ก็จะไม่ได้ดูเหมือนแตกปลายนะ จะเป็นไฮไลท์ไฮไลท์นะคะ เนี่ย จะเป็นไฮไลท์นะคะ ทรงที่15อันนี้ก็มาในแบบเรียบๆนะคะ ลุคคุณหนูสบายๆนะ ถ้ามาดูกันที่สีผมกันบ้างนะคะ อันนี้เป็นทรงที่ไม่ได้เป็นผม แตกปลายนะ จะมา กดสีให้ดูนะคะ สีดำใช่ไหม นี่ก็จะเป็นสีชมพูนะคะ แต่ก็จะเหมือนมีไฮไลท์หน่อยๆนะ นี่นะคะ ใครชอบสีเข้มจัดได้นะคะ สะท้อนแสบตาแต่ไกลเลย <laughs> สีเขียว ใครๆก็ต้องเห็นแน่นอนนะคะอันนี้สีฟ้านะ สีน้ำตาลแดงนะคะ สีนี้สวยนะ โอ้ชอบ สีขาวนะคะ และสีทอง ผิวโทนนี้นะคะ คิดว่าเหมาะกับสีน้ำตาลนะ หรือไม่ก็น้ำตาลแดงนะคะ อันนี้น้ำตาลคาราเมลนะคะ สวยนะ สีเกรย์นะคะ เทานะ เทาโทนเข้มๆนะคะ และสีม่วงนะคะ เรามาดูทรงผมที่ออกจาก <laughs> มันผมเสียหรือเปล่า นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะ ถ้าเป็นสีเข้มนะคะ จะแบ่งชั้นชัดเจนนะ แต่ถ้าเป็นสีแบบสว่างสว่างก็จะดูไม่ค่อยชัด นะคะ เนี่ยอันนี้จะชัดเลยนะ อันนี้ก็จะดูเหมือนเป็นไฮไลท์นะ สีขาวนะคะ ก็จะเป็นเหมือนกันทั้งหัวเลย จะไม่ค่อยเห็นความแตกต่าง น้ำตาล แล้วก็สีเทานะคะ ม่วง งั้น ขอไปทำการเลือกทรงผมก่อนนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนไป ดูในส่วนต่อไปนะคะ แล้วกดไปที่แมปเลยนะ นี่นะคะ ส่วนที่เพิ่มเข้ามานะคะ ก็จะมี ร้านเสื้อผ้านะคะ เราสามารถปรับแต่งเสื้อผ้าได้นะ แต่เดี๋ยวเราจะพาไปดูทีหลังนะคะ เพราะว่าอยู่อีกเมืองนึงนะ ในเมืองนี้นะคะ เราก็จะมีเพิ่มเข้ามามีนักสะสมนะคะ เกี่ยวกับการเตรียมพร้อมสักอย่างนะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ แล้วก็มีนักสะสมนะคะ ทางโบราณคดีนะคะ กับ นักสะสมเกี่ยวกับอุปกรณ์การช่างนะคะ ในเมืองนี้เนี่ยมีที่ใกล้ๆเราที่สุดนะคะ คือ Collector นะคะ เกี่ยวกับ การเตรียมการเขาก็จะโอ้โทษ เขาก็จะมีบอกนะคะว่า คนนี้เนี่ย
Greetings, friend.
ทำอะไรนะคะ อันนี้นะคะ บ้านของนักสะสม นะคะ ดูรู้เลยอะ ทรงนี้อะทรงไหนล่ะ <laughs> นี่นะคะก็อุปกรณ์ ไม้เบส ไม่ได้ไปตีใครมาก่อนหน้านี้ใช่ไหม อาจจะไม่ใช่นะคะเขาแค่ตกแต่งเฉยๆนะนี่นักสะสมนะคะ เรามาดูนักสะสมคนแรกกันนะ ของเขาก็ เกี่ยวกับ การทหารนะคะนี่นะก็เป็นวิทยุนะคะเดี๋ยวจะไล่ไปเลยนะคะแต่ละอันแต่ละอันนะเผื่อตอน สุดท้ายนะคะเราจะมา ไปสะสมอะไรอย่างเงี้ยจะได้รู้ว่าเออเราจะต้องใช้อะไรบ้างนะคะ จะได้ง่ายๆนะ <laughs> ง่ายกับตัวเองด้วยนะคะ นี่นะคือสิ่งที่เขาต้องการจากเรานะของสะสมทั้งหมดนี้นะคะพอเราได้มาเนี่ยเราก็นำมามอบให้เขานะ แล้วเขาน่ะก็จะให้รางวัลเรานะคะด้วยการเป็นหมวกนะคะกับมีชุด ส่วนอันนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไรแต่คิดว่าอาจจะเป็นอุปกรณ์อะไรสักอย่างนะคะ อันนี้นะคะคือสิ่งที่เขาจะต้องการนะคะมีวิทยุ มี นะคะ แฟลชนะคะ ซึ่งพูดไม่ได้นะ <laughs> เดี๋ยวติดเหลือง ก็ออกใส่น้ำนะคะประมาณนี้นะมีเรือ คายักด้วยนะคะ โอ้มี food container นะ เชือกด้วยเขาไม่ได้เอาไปทำอะไรไม่ดีใช่ไหม <laughs> ประมาณนี้นะคะคือนี่คือสิ่งที่เขาต้องการทั้งหมดนะคะมีทั้งของ common นะคะ ทั้ง rare นะแล้วก็ในส่วนของสีชมพูนะคะอยู่นี้ พอเราได้ครบแล้วเราก็จะได้ของที่ จะบอกว่าเราต้องการเหรอ <laughs> ก็เราต้องการก็ได้นะคะ แต่ว่าในส่วนของเสื้อผ้ากับหมวกเนี่ยเราจะต้องไปหา เจ้าของร้านเสื้อผ้านะคะ เพราะว่าชุดเนี่ยชุดกับหมวกเราจะอยู่ที่เขานะคะ ในส่วนต่อไปนะคะเราไปหา Collector Mechanic กันนะคะ นี่นะคะ โอ้ ปิ๊ว <laughs> นี่มีรอยสักแล้วก็เขาก็ทำหน้าเข้มๆนะคะก็มีลูกค้ายืนอยู่นะ สวัสดีจ้า นี่นะคะก็โอ้เป็นถ้วยนะคะถ้าเกิดเราหาของให้เขาได้ก็จะมีถ้วยนะมี ทรงผมแล้วก็มีชุดหรือเปล่าน่าจะนะคะ นี่คือสิ่งที่ ช่างนะคะของเราต้องการนะคะก็ เป็นของเกี่ยวกับ เครื่องใช้ไฟฟ้านะ เครื่องสวมใส่ก็มีนะคะ อาจจะต้องเซฟภาพเก็บไว้แล้วก็ ค่อยๆมาติ๊กออกทีละอันนะคะ โอ้ มี Legendary เป็น robot เหรอ น่าจะเป็นหุ่นยนต์นะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับช่าง โอเคค่ะ เรามาถึงที่ต่อไปกันแล้วนะคะ ก็จะเป็นโบสถ์ทรงสูงนะ คิดว่าน่าจะใช่นะคะ แล้วก็มี ผู้ที่กำลังหลับอยู่นะคะ <laughs> ตามที่ต่างๆนะ แล้วก็ นี่นะคะ เจอ จอห์นสันนะ นอนอยู่ แต่ไม่น่าจะใช่จอห์นสัน นี่นะคะ สิ่งที่นักโบราณคดีต้องการนะ ก็เป็นเกี่ยวกับของโบราณทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าใครมีก็มาแลกได้นะ มาให้เขานะคะ แต่อันเนี้ยจะเจอบ่อยแหละ เดี๋ยวจะเก็บมาให้เขานะคะ ถ้าเรามี แล้วก็นี่นะคะ คือสิ่งที่เขาจะให้เรามาก็เป็นชุดคล้ายๆชุดเกราะนักรบนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปสู่ที่ต่อไปกันเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ร้าน เสื้อผ้านะ ร้านเสื้อผ้า มี ชื่อร้านด้วยนะคะ ก็จะมีคุณลุงนะคะ ต้อนรับเราอยู่ตรงนี้นะ แต่เราเปลี่ยนได้แค่2อย่างนะคะ คือในส่วนไหน <laughs> ส่วนศีรษะนะคะ กับ ร่างกายนะ full body นะคะ เป็นชุดแบบ full body นะ ไม่ได้เป็นแยกชิ้นนะคะ ก็จะเป็นหมวกสีสันต่างๆนะคะ พอเราใส่ปุ๊บเรากลายเป็นผมสั้นทันที นี่นะคะ ส่วนที่ยังล็อกอยู่นะคะ ก็คือของรางวัลนะคะ ที่ปลดจาก collector นะ เราก็จะต้องไปทำกับเขาให้ครบนะคะ แล้วรางวัลตรงนั้นน่ะ ก็จะมาอยู่ตรงนี้นะ เราจะต้องมาหาคุณลุงอีกทีนะคะ เพื่อ เปลี่ยนหมวกนะ อันนี้ก็จะเป็นชุดนะคะ มีกล้ามหน้าท้องนะ นี่นะคะ ออกกำลังกายแข็งแรงนะ นี่ก็จะเป็นชุดดู เรียบหรูนะคะ เดี๋ยวขอเปลี่ยน <laughs> ขอเอาหมวกออกก่อนนะคะ ชุดก็สบายๆนะคะ ชุดกระโปรง โอ้อันนี้ชุดนี้น่ารัก ครบแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดที่ปลดล็อกเหมือนกันนะคะ ทั้งหมด 3 ชุดนะคะ ถ้าเกิดปลดล็อกนะ เนื่องจากนะคะเราเล่นตัวละครในส่วนของผู้หญิงไปแล้วนะคะ ก็มาสู่ในส่วนของตัวละครผู้ชายนะคะหรือว่าจะมีหลายๆคนนะคะได้ เล่นตัวผู้ชายกันนะ ในหน้าสร้างตัวละครนะคะ เขาก็มีให้เลือกได้เลยนะคะ หรือว่าจะไปปรับแต่งในเกมก็ได้นะ นี่นะคะใบหน้าก็จะมีทั้งหมด 4 แบบนะคะ เหมือนกับตัวละครผู้หญิงเลยนะ อันนี้เป็นใบหน้าที่ 1 นะคะ ใบหน้าที่ 2 นะคะ เขาจะหัน เท่ๆเลยนะคะ อันนี้จะเป็นใบหน้านะคะ แบบที่ 3 นะ อันนี้จะเป็นในส่วนของแบบที่ 4 นะคะ ในส่วนของสีผิวนะคะ <laughs> เมื่อกี้คืออะไร สีผิวนะคะ นี่ขาวก็คือจะค่อนข้างขาวไปเลยนะ ผิวเข้มนะคะอุ้ยอันนี้เท่นะ นี่ก็ออกโทนขาวนะคะ แล้วก็ ขาวเหลืองนะคะ นี่ประมาณนี้เลยนะ ในส่วนของสีตานะคะ สีตาก็จะมีเหมือนกันเลยนะคะ น้ำตาล เขียวฟ้าแดงนะคะ ในหน้าเลือกตัวละครนะคะ สีอาจจะเห็นได้ชัดมากกว่านะ แล้วก็สีผิวจะสว่างกว่าเลือกในส่วนของในเกมค่ะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะการ ปรับแต่ง <laughs> ภายในเกมด้วยหรือเปล่านะคะ มาดูทรงผมนะคะ ทรงผมก็จะมีทั้งหมด 10 ทรงนะ น้อยกว่าในส่วนของทางผู้หญิงนะคะ ตอนนี้เป็นทรงแรกนะคะ ก็ ไม่มีผมนะ ทรงที่ 2 นะคะอุ้ยอันนี้เท่นะ ทรงผู้ชายรู้สึกว่าจะเท่นะคะ ประมาณนี้ ทรงที่ 3 นะคะวิ เท่มากนะคะ รู้สึกว่าสวยจัง ทรงที่ 4วิอันนี้น่ารักดัดข้างบนนะคะ อันนี้น่ารัก ดูข้างหลังสิประมาณนี้นะคะ แบบที่ 5 อันนี้ก็ดีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบผมนะคะ ผมดัด หยิกทั้งหัวนะ อาจจะเป็นผมธรรมชาตินะคะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็น ดัดตรงปลายนะคะ จะดูเท่ๆเลยนะ 8 นะคะ นี่มีการ เสยผมนะคะไปด้านหลังนะ แบบที่9นะคะ โอ้ นี่แบบที่10นะคะ ก็จะมีมัดผมนะคะ แบบนี้เหมือนกันนะ แล้วก็ <laughs> มีผมเหมือนแตกปลายนิดๆด้วยนะคะ มาดูกันที่สีผมกันบ้างนะ สีดำ นี่ก็จะเป็นสีชมพูนะคะ สีชมพู อันนี้ก็จะเป็นแบบมีผมนะคะ เดี๋ยวหาผมที่แบบมีแบบยาวๆปนๆนะ นี่นะคะ สีเขียว สีเขียวก็ดีนะ สีฟ้านะคะ สวย สีออก ของผู้ชายออกแดงส้มๆนะคะ สีขาว สีทอง สีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลคาราเมลนะ สว่างนิดนึง สีเทานะคะ โอ้เท่จัง และสีม่วงนะคะ รู้สึกว่าเลือกตัวละครหน้าเกมจะมีสีผิวและผมที่ดูระหว่างขวาด้านในนะ เพราะเดี๋ยวจะพาไปดูแบบเสื้อผ้าของส่วนของผู้ชายในเกมด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเครานะ หนวดเครานะคะ นี่ก็จะมีให้เลือกนะคะ เดี๋ยวกดให้ดูแบบช้าๆนะ แบบแรกนะคะไม่มีนะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ครบทั้ง 16 แบบนะคะ สามารถเลือกสีหนวดได้นะคะ หนวดเขาเลือกได้ เดี๋ยวเราหาทรงนี้ที่มีทั้งหนวดและเครากันดีกว่า อย่างเช่นทรงนี้นะคะ นี่เลย <laughs> สีชมพูนะคะ สะท้อนแสบตามาก สีฟ้า สีเดียวกันกับสีออกสีผม <laughs> สีเดียวกับสีผมประมาณนี้นะคะ แต่เราอยากเป็นหนุ่มน้อยหน้าจิ้มลิ้มนะคะ เราจะเลือกแบบไม่มีหนวดนะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวอย่างของตัวละครผู้ชายนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของเสื้อผ้านะคะ ว่าของผู้ชายเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะคะ แล้วไปเจอกันที่ร้านขายเสื้อผ้าของคุณลุงได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาถึงร้านคุณลุงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีน้องแมว น้องแมวขวักด้วยนะ เราก็มาดูกันดีกว่านะคะว่าชุดผู้ชายมีอะไรบ้าง อ๋อ ชุดผู้ชายค่อนข้างน้อยกว่าผู้หญิงนะคะ ก็จะมีหมวกแก๊ปนะ หมวกแก๊ป แล้วก็มีเป็นอวกาศหรืออะไรสักอย่างนะคะ อันนี้ก็จะน่าจะเหมือนกันนะ คิดว่านะคะในส่วนปลดล็อกของ collector นะคะ มาดูที่เสื้อผ้าแบบเต็มตัวกันบ้างนะคะ โอ้ย เมื่อกี้ตัวหาย โอ้ นะคะ ก็จะเป็นชุดแบบชุดเสื้อโค้ทนะ แล้วก็รองเท้าบูทนะคะ นี่ก็จะเป็นชุดลำลองสบายๆนะ อู้เซ็กซี่นะ <laughs> โอ้ชุดเท่นะคะชุดนี้ ก็มีประมาณนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ พาทุกคนเนี่ยมาดูระบบใหม่ของเกมนะคะ มี NPC ใหม่นะคะ เป็นนักสะสม มีการเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ มีปรับแต่งใช่ไหมปรับแต่งทรงผมและสีผมใบหน้านะคะ เอาไว้คลิปหน้านะคะ มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะ บ๊ายบาย คุณลุงบ๊ายบายหน่อย <laughs>